ข้างล่างบอกว่า
สวัสดีครับพี่อ่อน
ช่วงนี้พี่แคทเนี่ยหน้ากลมขึ้นมากเลยนะฮะ ไปทำอะไรมาหรือเปล่า
เขาตัดหน้ามาให้มันดูหน้าเด็ก
ทำไมอ่ะไม่เห็นเลยเออ
จริงเหรอจริงเหรอ ทุกคนที่แบบ
กลมยังไงเนี่ยเป็นเหลี่ยมเป็นมุมขนาดนี้
ผมสวยไงวันนี้ผม
ผมไม่ ได้
เออ
สวยหน้าตาเดี๋ยวตามมาที่หลังไม่เป็นไร
พูด
เออแต่ผมสวยจริง
ครับ
เห็นไหมดำ
สวย
ครับ
เงาเห็นไหม
ผมสวย
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
นะ สุขภาพผมดีแน่นอนนะคะ
ครับพี่แคทใช้ Rejoice มากี่ปีแล้วครับ
โอ้โหนานมากอ่ะรู้จักพี่ตั้งแต่กี่ปีแล้วอ่ะ พี่ใช้มา
ปี 2549อ่ะ
โอ้โหแรง
โอ้โห
พี่ใช้มาก่อนรู้จักรุดอ่ะ
จริงเหรอ
นานปะล่ะ
เออ
โอ้ผมพี่แคทสวยไหมครับ หันหลังสิหันหลังสิหันหลังสิ ผมสวยเนาะ หันหน้าสิ
สวยด้วยสิ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ปากก็พูดตลอดเวลาว่าผมสวยเนาะผมสวยเนาะผมสวยเนาะ
ไม่ได้หรอก
ผมสวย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 
เออ
สวยยืนยันว่าผมสวย
จริงๆผมว่าผมสวยเป็นเรื่องสำคัญนะสำหรับผู้หญิง
ใช
เพ่ราะว่าแบบเอาง่ายๆว่าผู้หญิงที่หันหลังอยู่เนี่ย
ใช่แล้ว ไม่
มันกลบเกลื่อนเรื่อง
นะ
เออคือเราเดินผ่านไปถ้าเรามองไม่เห็นถ้าเรามอง
หน้าตาเราได้ไง
ใช่
ผมก่อนนะ
ถูกต้อง
เออ
เห็นหน้าพี่บ้างก็ได้หน้าพี่ใหญ่ขนาดนี้
แน่นอน ใช่
เห็นพี่บ้างก็ได้
อันนี้ไม่ได้เห็นมันกระแทก
แล้วก็ บางคนที่เดินสวนกันระยะไกลนี่คือแบบท่านแบบมีแบบกลิ่น
จ้ะ จ้ะ
กลิ่นหอมด้วยเออ
หอมๆออกมานี่คือแบบต้องหันหลังกลับไปดู
อย่างนั้น
เออเออ
ครับวิ่งตามกันไปด้วย ไปส่องข้างหน้าก่อน
ใช่ไหม
ส่วนผลลัพธ์ว่าอีกทีหนึ่งนะฮะ
สู ตรใหม่เนี่ยนุ่มถึง48ชั่วโมงเลยนะเข้มข้นขึ้น
มา ถ้าข้างหน้าเราก็มีโอเลบำรุงนะ
อ๋อโอ้โห
เออ
ไม่
นะคะ
โอ้โห
เมื่อกี้ร้องเพลงกันไปเพราะมากๆเลยน้องๆอยากฟังเพลงกันอีกไหมคะ
ครับ
ได้นะลองให้ฟังอีกได้นะ
น่ะถามน้องๆอยากฟังเพลงกันอีกไหมพี่โดมพูดก่อนเลยว่าอยาก น้องๆเนาะ
น้องๆครับ
โอ้น้องๆเนาะ
เออ ความรู้สึกใช้ความรู้สึก
เป็นความรู้สึกเป็น feeling มันเป็น
อ่า
feeling โอเคนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณ สำหรับผู้จัดการ
you know you know
สาขาฝ่ายไดฟู้ดนะคะคุณสมบูรณ์ดาวเรืองเนาะที่ช่วยดูแลพื้นที่ให้เราจัดเตรียมพื้นที่ให้เรานะในส่วนของ M3 อ่ะวันนี้ก็จะมีตัวแทนจากนะคะ
ขอบคุณครับ
Big C เนี่ยที่จะขึ้นมาถ่ายรูปกับเราด้วยนะคะก็ท่านแรกก่อนเลยคุณพิภพวัชรคุปต์นะคะผู้ช่วยผู้จัดการฝ่าย non-food ค่ะปรบมือต้อนรั
สวัสดีครับปรบมือหน่อยแล้ว
บ ท่านที่สองค่ะคุณรุ่งเรืองเบญจมานนท์นะคะหัวหน้าฝ่ายไดฟู้ดค่ะแห่สองท่าน
ซาวใหญ่มาก
อลังการ ประกาศรางวัลที่หนึ่ง มาแล้วก็มีการมอบของที่ระลึกนะคะ ปิดแสงนิดนึงปิดแสงนิดนึงค่ะโอเคมองกล้องมองกล้อง เดินมาข้างหน้าหนึ่งเจ้าโอเคเพื่อความสวยงามนะคะ เป็นตัวแทนรับมอบนะคะ นี่ก็เป็นของที่ระลึกจาก P&G ก็ต้องขอขอบคุณทาง Big C นะคะที่เอื้อเฟื้อสำหรับสถานที่ยังไงก็อย่าลืมนะคะสั่งสินค้าของ P&G มาเยอะๆนะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะ นะคะและกิจกรรมดีๆแบบนี้นอกเหนือจากส่วนของพื้นที่ดีๆจาก Big C แล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานจาก P&G ด้วยนะคะที่มีส่วนช่วยเรื่องการผลักดันยอดขายนะอ่ะต้อนรับทีมงานของ P&G ค่ะ นะคะ ก็อย่าลืมนะคะดูแลตัวเองทุกวันนะคะด้วยสินค้าดีๆจาก P&G ไม่ว่าจะเป็น Rejoice ค่ะนะคะดูแลผมนุ่มสวยแล้วก็นุ่มลื่นหลักการทำ Hair Spa ยาวนานถึง 48 ชั่วโมงนะคะสูตรใหม่นะคะอีกหลากหลายสูตรที่รอดูแลสุขภาพผมอยู่ไม่ว่าจะเป็น Rejoice สูตร Rich นะคะ Soft and Smooth ค่ะเต้นเลย Gentleman นะคะไปดูแลสุขภาพผิวหน้าด้วย Olay นะคะ Pantene Pro V ค่ะนะคะ Head and Shoulder ค่ะวันนี้มีลุ้นรางวัลสำหรับคนอยากได้ เสื้อฟุตบอลหรือกระติกน้ำจาก Adidas นี่ก็มีรางวัลชิงกันนะ199 บาทก็ชิงกันได้ละปิดไฟด้วยค่ะขอบคุณค่ะนะคะนอกเหนือจาก Rejoice นะคะ Pantene Pro V Head and Shoulder แล้วนะคะ Olay แล้วขอบคุณสำหรับทีมงานด้วยนะคะก็ยังมี Downy มี Oral B มี Gillette มีไงอาร์บีเพร์ด้วยที่ร่วมรายการนะคะ
อาวุธกลับมาถึงมือเราอีกต่อไปนะครับ
ช้อปปิ้งครบ
ครับ
399 บาท
ครับได้อะไรครับ
กระเป๋า1ใบ
กระเป๋าอะไรฮะ
แพงมากกระเป๋าใบนี้เนี่ยเขาบอก
โอ
ล้ำ
้
ว่า
ค่านะล้ำค่า
เป็นศิลปิน
ล้ำค่าจริง
ซึ่งไม่ค่อยมีคนรู้จัก
ครับ
เขาเป็นคนน่ารัก
โอ้โห
เนาะ
นี่คือรูปวาดของใครครับ
โด่งดังมากศิลปินคนนี้เขาบอกว่าโด่งดังไประดับโลก
โด่งดัง โด่งดำทีเดียว
อะไรครับ
ชัยทัศน์ไงคุณชัยทัศน์
ใช่ครับใช่ครับ
ผลงานคุณชัยทัศน์
นี่คือผลงานการวาดรูปของดิวเหรอฮะ
ใช
ใช่พัด
่
รูปนี้เหรอฮะ
ผมวาดเองไม่ใช่รูปนี้รูปเดียวรูปนู้นด้วย
หมดแล้วลูกนู้นไม่มีจำหน่ายที่นี่นะหมด
นี่อันนี้หมดเหรอ
ไม่มีแลกที่นี่ แลกที่นี่หมด
ใครอยากได้วาดรูปวาดฝีมือดิวอยู่ในกระเป๋าของตัวเองบ้างครับ
ได้เยอะแล้วมี5 ลายเดี๋ยวมีลายไหนบ้างเดี๋ยวบอกเขา
นะฮะ
เอ้ย
สิ
โอ้ยมีอันนี้มีอะไรซิมิลัน
ซิมิลาน
ซิมิลัน
อันนี้
ทะเลทะเล
มันไม่มีตรงไหนบอกว่าเป็นซิมิลันครับ
เป็น วัดสะสีที่สุโขทัย
ทะเลไง
อ๋อ
สุโขทัยอีก3 ลายล่ะ
ใช่ครับผม อีก3ลายเป็น พระธาตุดอยสุเทพ
พระราชเทพ
โอ้
แล้วก็สภาทางรถไฟสายมรณะที่กาญจนบุรี
กาญจนบุรีสุดท้าย
อ๋อ
อันสุดท้ายเป็น อะไรนะ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่เรือยาวของภาคกลาง
อายุมันมีผล เรือยาวภาคกลาง
ใช่ครับ
ก็ไปลองสะสมกันดูก็จะมีบิ๊กซีหลายสาขาเพราะ
ใช่ครับแต่ผมชอบภาพเรือยาวมากเลยนะครับ มันสวยจริงๆสวยทุกรูปชอบทุกรูปเก่ง